กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย VIP และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนครับเลขห้าตัวเจ็ด แปด สอง สาม ศูนย์ เจ็ด แปด สอง สาม ศูนย์เลขสามตัวออกสอง สาม ศูนย์ สอง สาม ศูนย์เลขสองตัวออกสาม ศูนย์ สาม ศูนย์เลขสองตัวล่างออกสาม สาม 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 ทุกท่านโชคดีไม่ใช่ถูกผลหวยฮานอยกันทั่วหน้านะครับเรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลขสามตัวออกสาม เจ็ด สองเลขสองตัวล่างออกแปด หนึ่งหวยฮานอยพิเศษเลขสามตัวออกสี่ สาม สามเลขสองตัวล่างออกห้า หนึ่งหวยฮานอยปกติเลขสามตัวออกหก เก้า หกเลขสองตัวล่างออกห้า เจ็ดขอทุกท่านโชคดีไปชัยถูกผลหวยฮานอยกันทั่วหน้าพรุ่งนี้มาพบกันใหม่กับผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันและพรุ่งนี้เป็นผลหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับ